สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมา ปลูกผักบุ้งนะครับผม ได้ไปซื้อนะครับเป็นซองนะครับเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งนะครับผมจะเอามาปลูกในโรงผักของผมนะครับก็เพิ่งจะมีเวลาว่างนะครับได้ปลูกผักไว้นะครับเพราะช่วงนี้ก็ผมก็ตัดผักอยู่แต่ในสวนนะครับค่อนข้างที่ว่าจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาปลูกผักเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับก็เลยจะมาปลูกผักบุ้งนะครับเดี๋ยวจะ ปลูกผักบุ้งไว้กินนะครับก็เป็นผักบุ้งจีนนะครับซองละสิบห้าบาทนะครับ
Okay.
ผมจะเอาไปปลูกนะครับในสวนผักนะครับที่ผมได้ทำชั้นไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปทำการปลูกผักบุ้งกันเลยนะครับผักบุ้งตัวนี้นะครับคือผมได้ทำการแช่น้ำ ใส่เป็นในขวดนะครับแช่น้ำไว้แล้วนะครับพร้อมที่ จะเอาลงปลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกกันเลยนะครับสำหรับ สำหรับตรงพื้นที่ปลูกตรงนี้นะครับผมก็จะเอานำเมล็ดนะครับเมล็ดตัวนี้นะครับเป็นเมล็ดผักบุ้งนะครับที่ผมได้ทำการแช่น้ำเอาไว้แล้วนะครับก็มาโรยให้เต็มแปลงผักที่เรา เตรียมไว้เลยนะครับนี่ผมโรยทั่วหมดแล้วนะครับอันนี้ก็โรยไว้เลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำมารดนะครับปลูกไม่ยากนะครับอันนี้ก็คือเมล็ดที่ผมได้แช่น้ำเอาไว้แล้ว นะครับหนึ่งคืนนะครับพร้อมที่จะงอกนะครับ เราก็แค่โรยไว้เลยนะครับนี่ แล้วเราก็แค่รดน้ำให้ทั่วให้ทั่วเลยนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับ แค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับรดแบบให้แฉะไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ผม ผมก็โรยไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็รดน้ำ ให้ชุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ เรามาดูกันตอนงอกอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่เลย ครับและนี่ก็จะเป็น ผักบุ้งนะครับอายุประมาณสามวันนะครับสามวันก็เริ่มงอกแล้วนะครับบางต้นก็งอกนะครับบางต้นก็ยังไม่งอกนะครับผมนี่เลยนะครับสามวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนต้นใหญ่กว่านี้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูผักบุ้งนะครับที่ผมได้ทำการ ปลูกเอาไว้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเวลานะครับสิบวันนะครับสิบวันของอายุ ผักบุ้งนะครับ สิบวันต้นประมาณนี้เลยนะครับนี่ สังเกต ว่าก็เป็นบางเมล็ดก็ยัง ไม่งอกนะครับ บางเมล็ดก็ไม่งอกผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับเป็นเมล็ด เมล็ดอยู่นี่นะครับ นี่เลยอันนี้ก็เป็นเมล็ดผักบุ้งนะครับ แต่ว่าไม่งอกเดี๋ยวผมจะเอาใส่ เอาลงดินไว้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไม แต่ก็ยังโล่งอยู่เลยนะครับนี่ แต่ถ้าฝั่งนี้นะครับ ดูโอ้โห คือจะบอกว่าในนี้ของผมคือมีมดด้วยนะครับท่านผู้ชมดูมดกัดนะครับ เป็นรูเลยนะครับแหว่งเลยนะครับ อันนี้ก็คือซองหนึ่งนะครับ ผมว่ามันยังขึ้นไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวก็ รอไปเรื่อยนะครับก็อาจจะขึ้นเต็มที่อันนี้ก็คือเป็นสิบวันนะครับสิบวันที่ผมได้ทำการปลูกไว้นะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการปลูกผักบุ้งไว้กินเองนะครับ ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเป็นบางเมล็ดก็กำลังงอกนะครับ ถือว่าก็เยอะนะครับ เดี๋ยวพวกเมล็ดพวกนี้ก็ไม่งอกบางเม็ดก็เป็นฝ่อยังไงก็ไม่รู้นะ เราไม่เป็นไรแล้วเราก็ รอได้แค่นี้ เราก็โอเคแล้วนะครับนี่กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นผักบุ้งจีนสิบวันนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมก็สำหรับผักบุ้งนะครับที่ผมได้ทำการปลูกเอาไว้นะครับอันนี้ก็ วิธีการเอามาปลูกก็ปลูกไม่ยากนะครับ เราสามารถนำเมล็ดนะครับมาหว่านลงดินเลยก็ได้นะครับในเมล็ดตรงนี้นะครับก็คือผมใช้ในการ ใส่น้ำเอาไว้นะครับใส่แก้วน้ำไม่อันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับลืมนะครับ เพราะว่าผมเอาใส่เป็นขวดนะครับตัดเป็นขวดก็ได้หรือแก้วน้ำอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เอาเมล็ดผักบุ้งอะแช่ลงไปเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ผมแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับแล้วก็ค่อยเอามานี่ครับ เอามาลงปลูกนะครับนี่ กำลังโอ้โห นะครับต้นกำลังสวยเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็นี่เลยผักบุ้งนะครับอายุสิบวันนะครับถ่ายกันตั้งแต่ ปลูกทีแรกเลยนะครับนี่อาจการเจริญเติบโตผมอาจจะถ่ายไว้แบบไม่ครบนะครับแต่ก็ ให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนนะครับก็สำหรับผักบุ้งจีนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ